เอาล่ะนะครับผมขอสวัสดีทุกท่านด้วยนะครับ อยู่กับเกม Guardian Tales นะครับกับผมสเกลเนาะ ในวันนี้เราจะมาเล่นในชั้นที่ห้ากันนะครับ stage ที่หกป่ะ นะครับในโรงเรียนเวทมนต์ชั้นที่ห้านะครับ มาเริ่มกันเลยนะครับ เอ่อตอนแรกกะจะไม่อัดละ แต่ว่าก็อยากจะเล่นนะก็เลยอัดสักหน่อยนะครับ ก็ใครที่เข้ามาก็ฝากกดซับให้ด้วยนะครับ แค่นั้นแหละนะไม่อยากจะพูดแล้วขอมาหลายคลิปแล้วเกินนะไม่ทำให้กูสักทีนะ เออ เฮ้ยนี่มาทางเดิมนี่หว่าที่ เราเคยมาหรือยัง ไม่เคยมาสินี่มาทางใหม่แต่ว่า เส้นทางมันคุ้นๆเหลือเกิน เอ้ยเคยมาแล้วนี่ เออใช่กูยังไม่ผ่านตรงนี้นี่หว่า เออเดี๋ยวแป๊บนึง มันต้องผ่านไปได้ดิ ใช่ไหม เดี๋ยวจะลองดูนะครับ นี่ไงฮุกได้โอ้โหกูก็ไม่ลองตั้งนานเอ้า อ๋อมันสามารถฮุกข้าม ไอ้นี่ได้นะครับเออ โอเค นะ ชึบ โอเค ไปกูโง่ตั้งนานนะครับเออ ปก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  เอาละ เฮ้ยเชื่อฮึบเอาเจ้าหญิง ปลอบข้าหน่อยสิ ปลอบ โอ้ ว้าวทำสำเร็จแล้ว หนังสือเยอะมากใช่ไหมล่ะจะทำหนังสือไหมชอบมากผมชอบหนังสือมากโดยเฉพาะการ์ตูน แต่ละหนังสือที่นี่มันแปลกๆหมดเลยหมดเลยอ่ะ มีสิ ก็ขอหนังสือสนุกสนุกให้ดู ดูแล้วแชมเปี้ยนจะปรากฏตัวไหม เออได้ quest มาใช่ปะ มาให้เราไปหาหนังสือใช่ไหมน่าจะใช่นะครับ อันนี้ผมเปลี่ยนดาบเนาะแล้วก็ใส่โล่มาแล้วนะครับสำหรับตัวละครหลักของผมนะครับ เป็นดาบแจกฟรีนะครับถ้า login ตามวันมันจะได้ดาบฟรีดาบเลเวลห้านะครับเฮ้ย กูลืมไปว่า skill มันไม่เหมือนเดิม โอเคไม่เป็นไรอึ๊บ ต้องฆ่ามันก่อนที่เลเซอร์จะยิงใส่กูอะ โอเค ไม่นะไม่นะ โอ้โหแม่งเอ้ยเดี๋ยวก็มีคนตายหรอกแม่งเอ้ย เลเซอร์ในเกมนี้มันแรงมากนะครับแรงจนน่าเกลียดเลยเนาะเออ ตัวกูเหลวเป็นขี้หมดเพราะเลเซอร์เนี่ย นะ เฉียวไมค์กูแป๊บหนึ่ง โอเคไปกันต่อนะครับ เอาละ มีทางทางนี้ด้วยอะ ตรงนี้มีทางลับนะครับ น่าจะมีเนาะนี่ไงนะครับ เกือบผ่านไปแล้วกู โลล่าโลล่า อ๋อผีโอเคนะครับติดผี อืม แย่จัง เจ้าหญิงก่อนเจ้าหญิง ผีพวกนี้ละผีผีวากผีวาก แม่งรอให้กูตกใจ เว้ย โอเค เอา แป๊บนึง เอาชิบหายละผี ตอนนี้ไม่น่าจะค่อยสนุกเท่าไหร่นะครับ ก็คือไม่ได้พลาดแล้วก็ไม่ได้พูดอะไรมากนะครับ เหนื่อยอีกแล้วนะครับ เออ เหนื่อยหลายวันเหลือเกิน เหนื่อยหลายอย่าง นะครับ เพิ่งกลับมาจากโรงเรียนเลยนะครับ น่ายังเน่าอยู่เลยนะครับตอนนี้ อ๋อ โอเค เข้าใจละ เป็น puzzle ที่ทำให้กูหัวร้อนใช่ไหม แต่ไม่หรอก กูอยู่ในอารมณ์ง่วง เดี๋ยวอาการอารมณ์ โอเค จุดไฟ ปั๊บ ปั๊บ แม่งติดว่ะ ทำไงดีวะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไม่ได้ได้นะ เดี๋ยวเราไปข้างล่างดูนะครับ โอ้ portal ว่ะ ตัวมิติอ่ะ อ๋อ นี่จะให้ชุดเรานะครับ เหมือนจะมีรางวัลเป็นชุดอยู่ใช่ไหมด่านเนี้ย โอเค เอามานี่แล้วก็ เอานี่มา ยังไงวะแป๊บหนึ่ง โอเค เอาละ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวใจเย็นดิ โอเค ปาใส่มัน อ่า โอเค ได้ละ เป็นไง ฉลาดไหมกู โอเค เข้าประตูมิติได้ปะ เฮ้ย โซฮีโบกมือในกระจกว่ะ โอ้ ได้ stage ย่อยมาเพิ่มนะครับ ถึงในเกมนี้จะเรียกว่า stage รองก็เถอะ แต่ว่ากูจะเรียกว่า stage ย่อยอะ โอเค เป็นไง เฮ้ย แม่งเอ้ย เป็นไงล่ะ เดี๋ยวขอไปเอารูป รูปคิ้วก่อนนะครับ ครับพี่ ทำไมวะ อันนี้ใช่ไหม แล้วก็ ประมาณสามช่องปะ แม่งก็ไกลกว่าอยู่ดีว่ะ โอเค ได้นะครับ กดปุ่ม ตรงนี้เปิด กูว่าละ แล้วกูก็ต้องไปทางนั้น หัวเลยฮึบ โอ้โห แม่งเอ้ย โอเค ต้องใช้ไอ้ไฟนี่ให้เป็นประโยชน์นะครับ ไป แล้วก็มา น่าจะต้องเอาไปไปปิดทุยไปปิดทางออกนะครับ ทางนี้เนาะ เดี๋ยวสิ ขึ้นไปเกิน ตรงนี้นะครับ แล้วก็ปาไปเลยเนาะ แล้วก็ มัน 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 มันนะ นี่กูหัวร้อนใช่ไหมเนี่ย เออ จริงเกมนี้เป็นเกมที่ปั่นประสาทสุดๆเลยนะครับ ถึงแม้ภาพมันแล้วก็เนื้อเรื่องจะดีเนาะ ก็ในระดับหนึ่งแต่ว่า ไอ้เหี้ยระบบ เนี่ย อย่างเงี้ย คือมันน่าหัวร้อนไหมอะ เออ เนี่ย แล้วอย่างเงี้ย อะไรที่มันจำเจมากเกินไปเนี่ยผมหัวร้อนมากนะ ผมไม่ชอบเลย เอาละเป๊ะไหม ไม่เป๊ะด้วย ทำไงดีล่ะ ทำไงดี โอเค น่าจะประมาณนี้ แล้วก็ปาไป ไม่ถึงว่าเฮ้ย ตรงนี้อะ น่าจะได้ โอเคติด โอ้ สักทีเถอะ ขอบคุณมาก เอาละ โซฮีแล้วก็คู่แฝด มาให้แกมาไม่อยู่เลย พวกมันดูอ่อนแอแต่กลับมีพลังพิเศษ การที่ตัวตนที่มีพลังพิเศษพวกนี้ถูกเรียก ออกมาด้วยการอัญเชิญ โดยไร้สื่อกลางนั้น ย่อมมีข้อจำกัดบางอย่าง สื่อกลางนั้นเหรอ น่ารักเหมือนกันนะ ถึงจะขี้กลัวชื่อ น่าจะชื่อฟาวี่ปะ แล้วก็ลาวี่นะครับ ฝาแฝดเนาะ จำไม่ได้ว่าใครชื่ออะไร เราใช้กันไม่ใช่หรือไง นั่นแหละไปนะ ผมจะรีบอ่านและรีบเล่นเลยนะครับ ผมก็เข้าใจนะ คือบางอย่างแค่เราแค่ดูเนี่ยผมก็เข้าใจเนื้อเรื่องบางส่วนแล้วนะครับเนาะ โอเค ฮุกไปฝั่งนู้น กูกดผิดขอโทษ โอเค แล้วก็ เดี๋ยวสิ อ่า ปวดหัวจริงเชียว โอเค ตอนนี้ก็กล่อง เฮ้ย โอ้ โห ครอบครัวกาโร่ เฮ้ย มีตรงนี้มีทาง จะไปยังไงอะทางเนี้ย ไม่ใช่ทางนี้ดิ ทางนี้ เป็น puzzle อะไรสักอย่างนะครับ เหมือนต้องมาจุดไฟตรงนี้ปะ ถ้ากูเดาไม่ผิด นั่งได้ไหมเก้าอี้พวกเนี้ย ไม่ได้ พวกเนี้ย ทำลายไม่ได้ต้องจุดไฟฮะ เออ เดี๋ยว ต้องเอาไฟตรงนั้นมาใช่ไหม โอเค เราลองเอาไฟมานะครับ ใช้สัญชาตญาณการเล่นเกมแก้ปัญหา puzzle ล้วนๆนะครับ โอเค โอ้ ยกได้ ยกได้ แจม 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 เอาไฟไปด้วยนะครับ โห แต่ตัวละครกูจะตายหาตายหงหมดแล้ววะ ปาได้ปะ เฮ้ย ปาได้ โอ้โห สุดยอด <laughs> นัก นักขว้าง นักขว้างไกลหญิง โอเค แล้วก็ จุดได้ปะ จุดพวกนี้ไม่ได้เนี่ย จุดอะ เป็นไง จุดได้แล้วไงต่อ โอ้ เผาไหม้ รูปภาพ แล้วก็ฟรึม แสงสีเขียวออโรราแล้วก็ ทางเปิดจ้า โอเคลงไปด้านล่างกันนะครับอันนี้ผมจะเล่น แมปลับก่อนเลยเนาะ เฮ้ย เกมบอย เกมบอย โอ้ได้เทปมาว่ะวิดีโออันที่สามนะครับ แล้วก็เปิดนะครับ เดี๋ยวดูกันในคลิปหน้าแล้วกันนะครับ โอเคเราได้กล่องโอเคเยี่ยม โอ้โหดาบโอ้โหดาบโคตรเท่ เฮ้ย ดาบสองมืออะไรสักอย่างเฮ้ยเท่อะ เท่นะครับเท่มาก โอเคเราเคลียร์ตรงนี้เสร็จแล้วนะครับ คือบางอย่างที่มันมาจากในเอ่อในช่องที่แล้วใน ไอ้ puzzle เก่าเนี่ยมันก็ต้องมีบางอย่างที่เราต้อง คอยดูด้วยนะครับ เนาะเอาไฟทิ้งไว้ตรงนี้แล้วกันนะฮะอ่ะ โอเคยังกลับอยู่ที่เดิมเยี่ยม อันนี้อื่นได้ไหมไม่ได้แล้วนะครับโอเค ไป ไม่ได้โอเคทางนี้นะครับ ไฟนี่พอแล้วกันให้เข้ามาเอา เอาตันอีกมึงเอ๋ย เอา ไปไม่ได้ด้วย คืออะไรกัน โอเคงั้นว่าเดี๋ยวผมหยุดไว้ตรงนี้แล้วกันนะครับตอนนี้ก็สิบกว่านาทีแล้วเนาะเดี๋ยวเจอกันใหม่ตอนหน้าครับผมนะสำหรับ ก็ตอนนี้แหละนะครับแต่เป็น part สองเนาะ เจอกันใหม่ครับ